สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหม่อนไหมไร่สมพงษ์บ้านนองตานาอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ที่พามาปลูกอ้อยนะครับเนาะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมดินปลูกอ้อยนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับหญ้ามันรกหลายนะครับเนาะผมก็สิทำการ กำจัดหญ้าก่อนนะครับ โดยการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเนาะ ฉีดยาฆ่าหญ้าแปลงนี้เป็นแปลงที่แล้วปีที่แล้วนะครับเนาะ ปลูกบ่ขึ้น และหญ้ามันก็เลยขึ้นหลายนะครับเนาะเราก็ทำการ ฉีดยากำจัดหญ้าก่อนนะครับเนาะเพื่อให้หญ้า ตรงเนี้ยมันตายนะครับเนาะ อันนี้หญ้ารกเติบเด้ครับ อันนี้เอา ผานนา ไอ้ดันดันลงครับ อันนี้ก็เป็นการกำจัดหญ้าก่อนนะครับเนาะ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ไถไถบุกเบิกนะครับเนาะไถบุกเบิกผมไถสองรอบนะครับเนาะ ไถรอบแรก ให้หญ้า หมักหญ้าไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับเนาะแล้วก็ไถรอบที่สองก็ มาไถ ปีนขึ้นให้หญ้ามันตายแล้วก็เว้นเว้นไว้อีก สองถึงสามอาทิตย์นะครับเนาะ หลังจากนั้นก็มาลงผานพรวนนะครับเนาะ
เอิ้ดเบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย มาไถไร่นะครับ พู้นน่ะ มันลอกคราบ สงสัยมื้อเช้านี้ครับเมื่อวานนี้ผมไถ บ่พ้อนะครับเนาะบ่พ้อมื้อนี้ ผมมาเพิ่งมาเพิ่งมาไถเนี่ยครับตอน ประมาณบ่ายกว่าๆเนี่ย นี่โอ้มาลอกคราบใส่จักงูหยังครับนี่ จักงูสิงหรืองูบักอ่างเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็เป็นการลงผานพรวนครับ เพื่อเป็นการ จบ สำหรับการไถในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนการไถการเตรียมดินนะครับ ก็คือไถสามเที่ยนะครับเนาะไถเที่ยแรกเป็นผานบุกเบิก ไถเที่ยที่สองก็ผานบุกเบิก แล้วก็ไถเที่ยที่สามจะเป็นการไถเอาผานพรวนไถนะครับเนาะครับสำหรับคลิปขั้นตอนการเตรียมดินก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับ ขอบคุณครับ